ก็สวัสดีสายสตอรี่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ แล้วก็มาอธิบายนะครับว่าการวิ่งซิ่งเนี่ยแล้วก็วิ่งทันคู่ต่อสู้เนี่ยมันทำได้จริงๆไหม โดยที่ไม่ได้เล่น mod หรือว่าไม่ได้เล่นลูกกิ้งหรือ macro นะครับว่าการวิ่งธรรมดาเนี่ยมันจะวิ่งทันได้จริงๆไหมนะฮะเพราะว่ามันมีการส่งแจ้งมากันเยอะมาก แล้วก็เป็นเคสที่ผมค่อนข้างที่จะพิจารณานานพอสมควรแล้วก็ตัดสินใจยากนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่แหละจะมาทดสอบนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ได้เล่น mod หรือเล่นลูกกิ้งเนี่ยมันจะวิ่งทันได้จริงๆไหมเดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปทดสอบนะครับเรามาดูระยะนี้นะครับ ระยะนี้คือมันห่างมากนะครับ นี่ ห่างมากเลยนะฮะมันก็วิ่งทันเห็นไหมครับอ้าว เห็นไหมครับ นอกจากจะเล่น mod เล่นลูกกิ้งยังไงก็วิ่งทันฮะอันนี้คือระยะนี้นะ ระยะนี้ประมาณ 2-3 ก้าวได้เลยนะ ที่วิ่งไม่ทันนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันห่างอยู่แล้ว ยังไงก็วิ่งไม่โดน แต่ว่าถ้าระยะนี้ห่างแล้วก็ตีโดนเนี่ยอันนั้นถึงลูกกิ้งหรือว่า mod แน่นอนนะ เคสแบบนี้ผมพิจารณาไม่นานครับ แต่ว่ามาดูอีกช็อตหนึ่งครับ ช็อตที่ผมพิจารณานานนะครับ หรือว่าตัดสินใจยากครับ มาดูช็อตนี้กันนะมาดูช็อตนี้กันนะครับ คนที่ส่งแจ้งกันมาเยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นช็อตนี้นะ ช็อตที่ความห่างเนี่ยอยู่ไม่ถึง2ก้าวนะครับ1ถึง2ก้าวเนี่ยเป็นช็อตที่ทุกคนเนี่ยโดนคู่ต่อสู้เนี่ยตีหลังแล้วก็แจ้งกันแล้วนะครับแอดมันวิ่งซิ่งอ่ะฟันผมโดนได้ไงอะไรประมาณนี้ อันนี้คือมันจะฟันโดนได้ยังไงได้ไหมนะดูนะ อันนี้ระยะประมาณ1ถึง2ก้าวนะ ความห่างนะครับ ความห่างจะอยู่ที่1ถึง2ก้าวนะครับ เห็นไหมผมฟันไม่โดนเลยเห็นไหม ฟันไม่โดนเลยนะครับ แต่ว่าลองดูอีกนิดลองดูอีกนิด ปึ๊บ อ้าวฟันโดนได้ไงครับ เห็นไหมฟันโดนได้ไงทั้งที่ไม่ได้เล่น mod หรือว่าไม่ได้เล่น macro หรือลูกกิ้งทำไมผมถึงวิ่งทัน วิ่งทันเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างครับหนึ่งเลยก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะผ่อน spacebar หรือว่าเผลอผ่อน แล้วกดวิ่งไม่ทันนะครับสองก็คือจังหวะวิ่ง บางคนวิ่งเลี้ยววิ่งหลบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การวิ่งเร็วเนี่ยของเราผ่อนลงก็ได้เห็นไหมเหมือนช็อตเมื่อกี้ที่เขาวิ่งเขาจะวิ่งออกซ้าย เนี่ยเขาวิ่งออกซ้ายนิดหน่อยเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ย speed มันจะลดลงแล้ว speed มันจะทำให้ผมตามทันแล้ว อันนี้ต่างฝ่ายต่างกด spacebar รัวๆเลยนะครับ ไม่มีแบบช้านะครับ ผมให้เขากดแบบรัวๆเร็วรัวได้เท่าที่รัวเลยนะครับ ก็ยังตามทันเห็นไหม นะครับ ทำให้ผมถึงทำคลิปอย่างนี้เพราะว่าช็อตนี้เนี่ยมันจะเป็นการแจ้งที่เยอะที่สุดนะครับ ผมว่าไม่รู้เป็นการที่อยากแจ้ง เพราะว่าเขาเล่น mod จริงๆ หรือว่าอยากแจ้งเพราะว่าอยากแก้แค้นหรือว่าหมั่นไส้นะฮะ มันมีอยู่2เหตุผลนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ แต่ว่ามันเป็นการแจ้งที่แจ้งเข้ามาเยอะที่สุดแล้วนะครับ การวิ่งซิ่งเนี่ยเพราะว่าเป็นเคสที่ผมแบบค่อนข้างที่จะพิจารณาแบบชัดเจนหน่อยนะ บางทีมันส่งแจ้งแกล้งกันบ้างครับ แล้วก็แพ้ fight แล้วก็อยากแจ้งอะไรแบบนี้วิ่งไม่ทันบ้าง วิ่งไม่ทันเขาแต่อยากแจ้งเพราะว่าเขาวิ่งทันเรา ส่วนมากจะเป็นเคสแบบนี้ครับ ห่างกันประมาณ1-2 ก้าวเนี่ยก็แจ้งกันแล้วนะฮะนี่ห่างกันเนี่ยเห็นไหม เคสนี้จะเป็นเคสที่แบบห่างกัน2-3 3 ก้าวเนี่ยก็วิ่งทันละเห็นไหมเคสนี้วิ่งทันเยอะแบบ แพ้เขาอะแพ้ fight เขาอะเลยอยากแจ้งอะไรแบบเนี้ย นะครับ แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบช็อตแรกนะครับถ้าช็อตแบบนี้นะครับประมาณห่างกันประมาณ3ก้าวเนี่ยแล้ววิ่งทันเนี่ยอันนี้ผมยกให้เป็นการเล่นลูกกิ้งไม่ก็ mod ได้เลยนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนะครับถ้าช็อตนี้นะครับถ้าห่างกันถึง2ถึง3ก้าวผมไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาผ่อน spacebar หรือเปล่าแล้วเขาฟันโดนก็มีส่วนนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกบางคนก็ไม่ได้เล่น mod หรอกครับแต่ว่าอาจจะเพราะหลายปัจจัยนะฮะที่เขาฟันโดนนะอย่างเช่นเซิร์ฟ lag เซิร์ฟหน่วงบ้างก็ฟันโดนนะอยู่ที่ช่วงเวลาที่เล่นด้วยนะครับก็ประมาณนี้ที่ผมทำคลิปขึ้นมานะครับก็อยากให้การแจ้งเนี่ยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแบบจริงๆนะครับหลักฐานที่ชัดเจนจริงๆแบบรู้เลยว่ามันเล่น mod หรือว่าลูกกิ้งแน่นอนไอคนนี้นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ส่งแบบส่งสุ่มๆไปนะครับแบบแพ้ไฟเขาอยากส่งมานะครับอันนี้คือผมไม่รับพิจารณาแน่นอนนะครับก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับสวัสดีครับ